ท่านอ่อง จักรีวัชร โพสต์ความในใจตลอด 27 ปี ลั่น เป็นความกล้าหาญของพี่ชายเองที่จะกลับบ้าน ขอบคุณที่ต้อนรับท่านพี่อ้น หลังจากที่คุณอ่อง จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ หรืออดีตท่านชายอ่อง หม่อมเจ้าจักรีวัชร มหิดล ทายาทคนที่ 3 ของรัชกาลที่ 10 ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังจากถูกถามเรื่องการกลับแผ่นดินเกิดในอนาคต หลังจากที่คุณอ้น วัชระเรศร ผู้เป็นพี่ชายได้สร้างตำนานฮือฮาในการกลับบ้านเกิดครั้งแรกในรอบ 27 ปี ซึ่งคุณอ่องได้โพสต์ลงสตอรี่ในเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่า ยังไม่มีการเชิญอย่างเป็นทางการ พวกเรายังเคารพในคำสั่งตอนแรก ล่าสุดได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กอีกครั้ง ถึงโอกาสที่จะได้กลับบ้าน ซึ่งคุณอ่องได้เน้นย้ำว่ารอคำสั่งให้กลับอย่างเดียว ซึ่งไม่เคยมีคำสั่งอะไรมาตลอดระยะเวลาที่พำนักอยู่ต่างประเทศเลย พร้อมเน้นย้ำถึงความรักและความจงรักภักดีที่มีต่อทูลกระหม่อมพ่อเสมอมา พร้อมเน้นย้ำว่าเป็นการตัดสินใจของพี่ชายตนเองในการกลับมาบ้านครั้งนี้ ใช่ครับ ตามที่ผมบอกว่าพวกเรารอคำสั่งให้กลับและยังไม่มีคำสั่ง เราทำตามคำสั่งมาโดยตลอด 27 ปี แล้วก็ยังไม่ได้ยิน มันเป็นความกล้าหาญของท่านพี่อ้นครับ ท่านอยากลองที่จะเข้าไป และพวกกระผมรู้สึกดีใจครับที่ทุกท่านให้ความรักความอบอุ่นต่อท่านพี่อ้น ขอเน้นย้ำครับ พวกเราทุกคนมีความรักและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทูลกระหม่อมพ่อ พวกเราไม่เคยทำอะไรผิด ทั้งชีวิตเชื่อฟังทูลหม่อมพ่อมาโดยตลอด การมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากราบพระบาทด้วยความรัก และได้แสดงถึงความจงรักภักดี พวกเราไม่อยากที่จะเข้ามาก้าวก่ายในสถาบัน เราอยากจะมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่และทุกคนที่เป็นคนไทย สามารถที่จะพูดคุยกับพวกเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไป เพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้าย พร้อมกันนี้ได้โพสต์ภาพถ่ายล่าสุดของสี่พี่น้องบ้านวิวัชรวงศ์ด้วย เรียงลำดับจากซ้ายไปขวา คุณอ้วน จุฑาวัฒน์ คุณอ่อง จักรีวัชร คุณอิน วัชรวี และคุณอ้น วัชระเรศร แน่นอนว่ามีชาวเน็ตและผู้ติดตาม เฟซบุ๊กของท่านชายหมอเข้าไปแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจมากมาย พร้อมทั้งภาวนาขอให้ได้กลับประเทศไทยอีกครั้ง สำหรับอดีตท่านชายอ้นที่มาเยือนประเทศไทยครั้งนี้ได้ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนว่าจะพำนักอยู่ในไทยเป็นเวลา1สัปดาห์ก่อนกลับไปยังสหรัฐอเมริกาดังเดิม